เชฟเชฟอยากกินไก่ย่างอะเขาไม่กินอีก
โอ้โห กินของแพงซะด้วย
เอาอยากกิน
โอเคโอเคจัดให้มา นี่
ไหนอะ
สะโพกไก่สองกิโล
สวย
สองโลกว่า บังให้เรียบร้อย เอ ในส่วนของเครื่องปรุงนั้นเพื่อนๆเตรียมตามนี้ได้เลยครับอันดับแรกซอสหอยนางรมครับใส่ลงไปได้เลยสำหรับในส่วนปริมาณการใช้นั้นเดี๋ยวจะขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับอันดับต่อมาซอสปรุงรสฝาเขียวใส่ลงไปได้เลยแล้วก็ตามมาด้วยน้ำตาลปี๊บใส่ลงไปได้เลยครับ หลังจากนั้นตามมาด้วยผงปรุงรสหมูครับใส่ลงไปได้เลยตามมาด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ครับตำให้ละเอียดเลยนะครับใส่ลงไปเลยครับแล้วก็ตามมาด้วยนมจืดยี่ห้อใดก็ได้ ปิดท้ายด้วยสีผสมอาหารสีแดงครับเล็กน้อยผมจะใส่ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ผ่านได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันคนให้น้ำตาลปี๊บของเราละลายเข้ากันดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาหมักไก่ เครื่องปรุงเรียบร้อยครับต่อไปหมักไก่เลย วันนี้เราใช้ไก่สองกิโล เดี๋ยวเครื่องปรุงจะขึ้นให้ท้ายคลิปนะครับ นวดให้เข้ากันสักประมาณยี่สิบนาที แล้วเราจะไปย่างตอนเย็น พักไว้ประมาณหกชั่วโมง ถ้าจะให้ดีก็ข้ามคืนไปเลยก็ดี ถ้าไม่รีบ นี่ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้งวิธีอบลมร้อนแล้วก็ย่างเตาถ่านได้เลยนะครับผมใช้อบลมร้อนใช้ไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศานานสามสิบนาทีแล้วก็กลับด้านอีกสักสิบห้านาทีครับ แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ไก่ย่างที่หอมๆนุ่มๆน่าทานสุดๆไปเลยครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับรอบแรก น่าทานสุดๆไปเลยครับเดี๋ยวเราจะมาสับกัน นี่ สำหรับระยะเวลาในการหมักนะครับ เพื่อนๆสามารถหมักข้ามคืนไปได้เลยนะครับ เพื่อความนุ่มสุดๆไปเลย
ไก่ย่างที่ครัวเตยหอมน่าทานสุดๆ